นั่น เอานี่ไง
มาเด้อกินข้าวนำกัน กิน ข้าวเปียกเส้นค่ะ กับไวน์ ยังมีไว้ไวน์ด้วยนะ <coughs> มีไว้ไวน์เสียเลยนะคะ
บายบายแกล้ง
มากินข้าวเปียกเส้นนำกัน
กับเปียแค่เองกับว่าไป
ข้าวเปียกเฮ็ดเองนะคะเด้ออืม
เส้นได้ไหมคะคุณแม่
ได้อยู่
เหมือนเส้นอูด้งเลยนะคะ
แซ่บ
เหมือนเส้นข้าวเปียกบ้านเราสมัยตะกี้
อืม อืม
ไหนละพริกในน้ำมันคุณแม่
น้ำมันอยู่กับแม่แหม่มแล้ว
มันกินหวานไหมหาน้ำตาล
น้ำตาลอยู่ข้างเทิงอ่ะลูกนู่นหนูเอาไม่ถึงแน่นอนจ้ะลูก
นี่แหละคะ
จ้า
คุณลูกสาวอุตส่าห์ดันด้นมาจากซานออนโตนิโอมาทำ
เอาถึงเซย
อันนี้ให้กินนะคะเส้น
ถูกไม่ได้สักเรื่องเลย ถึงไม่ได้สักเรื่องเลยตอนนี้
ก็บ่เอิญพ่อใหญ่มากินอันกระเปียกนะ
ก็บอกไปเอิญนี่นี่ไปเอามาทำไม
น้ำส้มไม่มีใช่ไหมคุณแม่
น้ำส้มมีแต่สายชูนั่นน่ะ
มีแต่น้ำมะนาวใช่ไหม ไหนสายชู
นั่นน่ะสีขาว ถัดมา นั่นเวนิก้านะ
เดี๋ยวน้ำส้มนั่นแหละ
ได้ไหม
เวเนก้ากับน้ำส้มนั่นแหละ
เออใส่น้ำส้มฝรั่งกับน้ำส้มไทย
แซ่บแซ่บ
เอาเอาน้ำส้มไทยเนาะ
วสรมีอยู่
เอาเอาน้ำส้มไทย
เส้นเหนียวนุ่มดีให้หยัง เฮ็ดสดๆกินมันละแซ่บ
เส้นสัว
ใช่ค่ะ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ไหนคะคุณแม่
จ้า พริกอยู่กับแม่แหม่มเอาไปแล้ว
ไม่ใช่
พริกป่น
ไม่ พริกอันนี้แหละ
พริกอะไร
ไม่พอ
พริกอะไร
บ้านเราบ่มีไหม
พริกอะไร
พริกทอดในน้ำมัน
พริกทอดอยู่ในนู้นลูกอยู่ข้างแม่แหม่มพริกทอดแม่แหม่ม
ไม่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 
เอาน้ำพริกทอดใส่
ไม่พูดถึงพริกอันนี้ไหม
อยู่ใส่น้ำมัน
พริกในน้ำมันอืม
อืม
มันไม่เผ็ดไหม ตั้งแต่มาแม่บุ๋มได้ไปเอาแหละหรือยังคะ ได้กินปานอนุบาล คุณแม่
เสียไม่ใช่หมกเผ็ด
กินปังอนุบาลหนู ไปเอิ้นพ่อใหญ่มา
กินน้ำข้าวทอดแล้วมันเผ็ด พวก
คุณแม่ก็ได้ไม่อีตนคุณลูกเลยนะ จนเป็นน้ำแข็ง
เรียกคุณพ่อเหรอคะ